สื่อมวลชนต่างๆกำลังจับตามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัสเซีย และก็ที่เกิดขึ้นในฝั่งของจีนที่ใช้ไต้หวัน แล้วก็ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบนะครับฝ่ายซ้ายอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศตอนนี้สถานการณ์ไต้หวันกับสถานการณ์จีนกำลังคุกรุ่นนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงกีดกันทางการค้าจีนอย่างเต็มรูปแบบโดยเฉพาะเรื่องของเซมิเคมิคอนนะครับซึ่งเป็นชิปที่ใช้สั่งการในระบบคอมพิวเตอร์ เริ่มต้นนะครับสื่อมวลชนก็ทำการวิเคราะห์สถานการณ์ว่า เริ่มเดินหน้ากันแล้วนะครับนำเอาไต้หวันมารวมกับแผ่นดินใหญ่ การเอ็กซ์ไซส์ทางทหารด้วยกระสุนจริงที่เริ่มต้นในวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ไม่ใช่เป็นแค่การฝึกซ้อมแต่ทว่าความจริงมันคือการปิดล้อมไต้หวัน ซึ่งจีนสามารถลากยาวให้ยื้อออกไปได้ตามแต่ที่พวกเขาจะทำการปรารถนา ในขณะเดียวกันสื่อก็มีการวิเคราะห์นะครับในส่วนของตะวันตกนะครับบอกว่ามองลึก ไปจากแนนซี่เพโลซีถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนไต้หวันและก็สหรัฐอเมริกา การเยือนไต้หวันของแนนซี่เพโลซีนะครับซึ่งก่อให้เกิดความอึกทึกคึกโครมอย่างยิ่งเป็นฉากหนึ่งของวิวัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างจีนไต้หวันสหรัฐอเมริกาซึ่งเริ่มต้นเมื่อประมาณ 70 ปีก่อน หากมองไม่เห็นสายโยงใยของกาลเวลาก็ไม่อาจเข้าใจว่า จะขัดแย้งในปัจจุบันนะฮะจะปะทุเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับในขณะที่ไม่ใช่แค่ที่เห็นอยู่ในตอนนี้ นะครับการเยือนไต้หวันของแนนซี่เพโลซีฮะสื่อยังมีการวิเคราะห์นะสำหรับสำนักข่าวต่างประเทศบอกว่ายังส่งผลกระทบถึงอุตสาหกรรมชิป แบตเตอรี่ EV และอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับนอกเหนือจากการทำให้ความสัมพันธ์ที่สหรัฐอเมริกาไต้หวันมีอยู่กับจีนเลวร้ายลงไปอย่างมากๆการเยือนไต้หวันของแนนซี่ เพโลซีนะครับยังทำให้อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ยุ่งเหยิงแก้ไขได้ยากอยู่แล้วยิ่งซับซ้อนทวีคูณเพิ่มมากขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์ในญี่ปุ่นฮะปรากฏว่าชาวลัทธิ มุนนีนะครับประท้วงในกรุงโซลโวยสื่อมวลชนญี่ปุ่นนะครับโจมตีไม่เป็นธรรมหลังชินโซอาเบะถูกลอบสังหาร สมาชิกโบสถ์แห่งความสามัคคีในเกาหลีใต้ นะครับหลายพันคนออกมารวมตัวประท้วงที่กรุงโซลนะครับโรงเรียนถูกสื่อญี่ปุ่น นะครับเสนอ รายงานการโจมตีอย่างไม่เป็นธรรม นับตั้งแต่อดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะถูกคนร้ายลอบสังหารเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับเขาบอกว่าหยุดการรายงานข่าวลำเอียงและกดขี่ทางศาสนาสมาชิกโบสถ์แห่งความสามัคคีในกรุงโซล ป่าวร้องนะครับสโลแกนในภาษาเกาหลีและญี่ปุ่นนะครับถึงการชูป้ายเขียนว่าเคารพเสรีภาพทางศาสนาและหยุดใช้วาจาเกลียดชัง ต่อโบสถ์ของพวกเรานะครับสถานการณ์การสู้รบในยูเครนจนถึงขนาดนี้นะครับสงครามในยูเครนปรากฏว่า พร่ากำลังนะถ้าตะวันตกไม่ช่วยจัดอาวุธ เปลี่ยนเกมปริมาณเพียงพอและด้านความมั่นคงด้านกำลังพลเคียฟก็จะแพ้มอสโกอยู่ดี กองทัพที่มีขนาดใหญ่ กว่าจะเป็นผู้ชนะสงครามพลากำลังนะครับเว้นไว้แต่พวกพันธมิตรของกองกำลังขนาดเล็ก กว่าจะจัดส่งนะครับทรัพยากรต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาใน ปริมาณใหญ่โตซึ่งรวมถึงกำลังบุคลากรด้วยซึ่งสื่อมวลชนนะฮะตะวันตกเขาทำการวิเคราะห์บอกว่ายังไงก็แล้วแต่ ยูเครนยังไงก็แพ้อยู่ดี ในขณะที่ผู้นำของอินโดนีเซียจีบเทสลาตั้งโรงงานผลิตรถไฟฟ้าในอินโดนีเซีย ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียเชิญชวนเทสลานะครับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเบอร์หนึ่งของโลกเข้าไปทำการตั้งโรงงานทั้งแบตเตอรี่และรถยนต์ไฟฟ้า ในอีเหนาแบบครบวงจรนะครับตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กที่มีการรายงานขึ้นมา ในขณะที่สื่อนิวซีแลนด์นะครับก็มีการพบศพเด็กในกระเป๋าเดินทางที่ซื้อมาจากการประมูลของเก่า ครอบครัวหนึ่งในนิวซีแลนด์พบศพเด็กนะถึง2คนในกระเป๋านะครับที่พวกเขาซื้อมาประมูลของเก่าหลังจากที่เปิดมันมาที่บ้าน นะครับตำรวจนิวซีแลนด์ก็ยืนยันครอบครัว ในเมืองเซาท์โอ๊กแลนด์ซึ่งอยู่ซื้อของซึ่งถูกทิ้งในโกดังร้านประมูลออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับเพิ่งไปรับกลับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กลิ่นก็โชยอย่างรุนแรงแล้วก็เชื่อว่าเด็กอายุประมาณ 5-10 ปี แล้วก็มีการเสียชีวิตและถูกยัดกระเป๋าไว้กว่า 4-5 ปีเลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์เป็นเรื่องแปลกๆชายไต้หวันยัดศพแม่ของตัวเองแช่แข็ง 5 ปี สุดท้ายเรื่องแดงเพราะลูกสาวบอกครูย่าซ่อนอยู่ในตู้เย็น ชาวไต้หวันตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับเอาแม่ยัดไว้ในตู้เย็นนาน 5 ปี รับเบี้ยเลี้ยงยังชีพสุดท้ายเรื่องถึงหูตำรวจเมื่อลูกสาวที่ถูกพ่อทำร้ายร่างกายไปบอกกับครูว่าย่าซ่อนอยู่ในตู้เย็น นะครับสำนักข่าว CNA อ้างข้อมูลจางหลินจี้นะครับเจ้าที่สวัสดิการสังคมของเมืองนิวไทเปซิตี้ นะครับออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่าเจ้าที่สงเคราะห์ประจำโรงเรียนแห่งหนึ่ง แจ้งว่าพบ เด็กหญิงวัย 14 ปี มีรอยพบช้ำตามร่างกายโดยคาดว่าจะถูกทำร้ายโดยพ่อของเธอเอง นะครับเจ้าที่และครูเข้าไปทำการตรวจสอบเด็กหญิง คนนี้ยังพูดว่าคุณย่าซ่อนอยู่ในตู้เย็นทำให้ประสานไปยังตำรวจจนกระทั่งพบศพจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่านางเจียงเสียชีวิตจาก ครอบครัวไม่ได้ไปแจ้งตายนะครับทำให้ยังมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านและยังคงมีเบี้ย นะครับยังชีพเดือนละ 7,759 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 9,200 บาทนะครับ ระหว่างปี 2016 ตราบจนถึงปัจจุบันซึ่งผู้ต้องหาก็บอกว่าไม่มีเงินทำศพ เจ้าที่ประชาสงเคราะห์ก็บอกว่าไม่เป็นเรื่องจริงอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดเหตุการณ์สลด นะครับเกิดขึ้นในไนจีเรียมีการซ่อนมัมมี่ไว้ในบ้านถึง 20 ศพนะครับหวั่นเป็นเหยื่อพิธีกรรม ตำรวจไนจีเรียพบศพชายหญิงและเด็กจำนวน 20 ร่างถูกทำเป็นมัมมี่ซ่อนอยู่ในอาคารแห่งหนึ่งที่เมือง เบนินซิตี้นะครับทางตอนใต้ของประเทศขณะที่ชาวบ้าน ในชุมชนซึ่งไม่รู้เรื่องมาก่อนต่างขนพองสยองเกล้ากันเป็นแถวๆนะครับในขณะที่ครูจีนก็ทำการชนะคดีหลังจากถูกไล่ออกนะครับเพราะแมวไปโผล่หน้าจอขณะสอนออนไลน์ ครูศิลปะรายหนึ่งในเมืองกวางโจวของจีนชนะคดีถูกไล่ออกเพราะแมวโผล่ไปหน้าจอขณะสอนออนไลน์ และได้รับเงินชดเชยจากการฟ้องร้องจำนวน 40,000 หยวนหรือราว 200,000 บาทเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับขณะที่ครูแซ่หลัวกำลังสอนออนไลน์และระหว่างที่เธอทำการสอนอยู่นั้นแมวของเธอก็กระโจนเข้ามาหน้ากล้องถึง 5 ครั้งบริษัทเทคโนโลยีที่สอนคลาสออนไลน์ไล่ครูหลัวออกโดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะแมวของเธอโผล่เข้ามาหน้ากล้องหลายครั้ง ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นะครับสื่อต่างๆทำการวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ว่าเหตุการณ์ทั้งยูเครนนะครับเหตุการณ์ทั้ง รัสเซียนะครับจนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงรุกคืบไปอย่างต่อเนื่องนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้โอกาสที่ยูเครนจะชนะนั้นแทบไม่มีเลย แต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเรื่องการกีดกันทางการค้าที่สหรัฐอเมริกาได้ผ่านกฎหมาย สนับสนุนอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับเพื่อทำการกีดกันทางการค้านะครับไม่ให้จีนเข้ามามีอิทธิพลหลังจากที่มีการค้นพบ นะครับโดยอาจารย์คนหนึ่งของฝั่งจีนนะครับแต่คราวนี้นะครับการลงทุนที่กำลังเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนการลงทุนด้านนี้มากขึ้นนะเพราะว่าเป็นสมองในการใช้ทั้งโทรศัพท์มือถือและระบบคอมพิวเตอร์ ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งสื่อกำลังมองว่าอะไรเป็นปัจจัยนะครับทำให้สหรัฐอเมริกาต้องเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในในไต้หวัน นะครับจนเป็นที่มาของการที่สหรัฐนะครับพยายามที่จะยั่วยุทุกวิถีทางแล้วก็แคนาดากำลังจะส่งสสนะครับเข้าไปให้การสนับสนุนอีกรูปแบบหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือสาเหตุอะไรที่สหรัฐอเมริกาต้องทำแบบนี้ นะครับในเชิงงานสังเคราะห์แล้วสาเหตุที่สหรัฐทำแบบนี้เพราะพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันนะครับเป็นปัจจัยหลักเลยแล้วก็มีพิมพ์ พันธบัตรออกมาเพื่อค้ำประกันธนบัตรอีกทีหนึ่งนะค้ำประกันแบงก์อีกรอบหนึ่งนะครับและมากเข้ามากเข้าก็เกิดอัตราเงินเฟ้อ ระยะ 2-3 ปีหลังโดยเฉพาะช่วงโควิด -19 สหรัฐอเมริกามีการพิมพ์ ธนบัตรนะครับหรือการพิมพ์แบงก์เพิ่มขึ้นถึง 50 เท่าตัวนะครับทำให้อัตราเงินเฟ้อจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำทุกวิถีทางให้ประเทศผ่านวิกฤตไปให้ได้นะครับเกมที่เห็นในตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองระดับโลกทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจึงเกิดขึ้น นะครับแล้วก็สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันและหนักขึ้นเรื่อยๆโดยภาพรวมขณะนี้สื่อมวลชนต่างๆกำลังจับตามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัสเซีย และก็ที่เกิดขึ้นในฝั่งของจีนที่ใช้ไต้หวันแล้วก็ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบนะครับฝ่ายซ้ายอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริ ญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน